ไปดูถั่ว <laughs> ต้นฟิกเขาต้นฟิก
โอ้ยดกจน
ดกอีหลี
กินไม่หวาดไม่ไหวทำกวนไปสองหม้อ
อ่ะ กินก่อน
ทำแจม
บิดหมดแล้วเนี่ย
ทำแจมไป
พริกเขา ดูดูดู พริกเขาพริกเจ๊แมว เจ๊แมวเสียค่าน้ำปะเนี่ย
เสียสิ
ฮะ
เสีย
เสียใช่ไหม <laughs> น้ำไม่ออกจากบ่อเหรอ <laughs> มาหาบ้านเพื่อนค่ะ
น้ำ
มาคฤหาสน์เพื่อน เปิดดูนะ
น้ำเนิ้มเสีย ค่าไฟยิ่งแพง
แพง
ค่าไฟเกือบ500ทุกเดือนแล้วมั้ง
อือหือ
มันร้อนอ่ะเนาะ
อันนี้เก็บไว้ทำแนวมันใช่ไหม
เก็บไว้ทำแนวใหญ่ๆอ่ะ
อือหือนู่นยาวมาก
โอ้ยมันออกใหม่ๆนี่ยาว
อือหือ
ยาวน่าดู
สมัยก่อนเรามาลดผักเนาะ3 ชั่วโมงยังไม่พอเลย <laughs>
โอ้ย
เนี่ยเพื่อนเราหุ่นดีมากเลยนะเห็นไหมหุ่นดีมาก ใส่ชุดให้เซ็กซี่ไปเลยวันๆ
อยู่อย่างนี้แหละทั้งวัน
ฮะขอกินได้ไหมคะเนี่ย
กินเลยเด็ดเอาเลยนั่นน่ะตรงหน้านั่นน่ะ
เอาล่ะนี่เหรอ
เออ
โอ้ ขอนะคะถั่วจ๋า ขอบคุณมากค่ะกินแล้วสุขภาพดีแข็งแรงหาเงินเยอะๆเพื่อที่จะไปทำบุญที่ไหนก็ได้ที่ต้องการ
ซื้อหวยก็ไม่ถูก
ซื้อหวยอีกแล้ว
ซื้อหวย ลูกโทรมาแม่ซื้อหวยอะไร
ซื้อไปยังไงซื้อหวยนี่
หวยฮาวายเขาขายหวย
ตามออนไลน์เหรอ
ใต้ดินไงหวยใต้ดิน
เหรอ อืม
ปกติ
อร่อยมาก เอาเด็ดให้อีกแล้ว
สด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาไว้ตำ ตำใส่ซีอิ๊วขาวด้วยเจ๊แมว
เหรอ
เออ ตำใส่ซีอิ๊วขาว ให้มันกินปลาร้าน่ะ
อืม
แซ่บเด้อ คิดว่าตัวเองกินเจไปซะแหละ
เออ แล้วก็สละไอ้น้ำปลาใส่
อร่อยมาก อ่ะฮะ
มะเขือเทศใส่มะนาว
กินคนเดียวไม่อร่อยหรอกเจ๊แมว <laughs> ต้องให้มาดามจันนามากินด้วย <laughs> อร่อยมาก
สองครั้งกิน แจกซูไปมั่ง
อือหือ
ซูเขาก็ไม่ค่อยกินนั่นเนาะเขาไม่ค่อยกินเหมือนเราอยู่แล้ว
เขาไม่กินกินก็ไม่อร่อยหรอกฝรั่งกิน
อ่า
<laughs>
เขาบอกเขากินดิบๆนี่แหละเขาบอกอร่อยเขาไม่ได้คลุกเราก็คลุกใส่เบคอนใส่
อือหือ อ๋อฮะ
เออ
เดี๋ยวมาดูอันนี้หลังบ้านเพราะถ่ายหน้าบ้านไม่ได้มันย้อนแสง
อ่า
อืม มันย้อนแสงเด้ ไม่ให้ดูบ้าน ย้อนแสงก่อน เอารถ upside down ละมะละกอมีลูกไหม
มีอยู่สามสี่ลูก
โอ้3-4 ลูก นี่ไงมะละกอ
ไอ้ตรงนั้นมันก็ไม่โตไม่อะไรไปเลย
เออ ไม่เราไม่ได้ดู เราไม่ได้ปลูกเหมือนเมื่อก่อนที่เรามาดูมาอะไรเขาทุกวันเนาะ เมื่อก่อนนั่นน่ะ ที่เราทำสวนน่ะ เราทำสวนเราใส่ใจว่ากลัวไม่ได้ขายไง เราก็เลยใส่ปุ๋ยมันไง คุณน่ะ มีต้นกล้วยอีก เนี่ย สมัยก่อนมาดามจันมามาลดผักเนี่ย โอ้ย3 ชั่วโมงก็บ่เสร็จ นี่ให้ดูบ้าน เนี่ยค่ะ จันมาเคยทำงานทั้งหมดเลยเนี่ย โอเคนะคะ นี่บ้านเพื่อนของจันมา